เดี๋ยวพาดูเป็นเกร็ดความรู้หน่อยนะ ช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวพาดูเป็นเกร็ดความรู้เลยเผื่อใครจะไปซื้อชุด หัวเก๋งนะชุดหัวเก๋ง ที่มันเป็นคานหน้าถุงลม แล้วมันต้องใช้อะไรบ้างนะเดี๋ยวผมพาดูเป็นเกร็ดความรู้เลยนะเผื่อ เอฟ ซี จะได้ ซื้อกันมาถูกนะเดี๋ยวดูคันนี้เป็นตัวอย่างเลยไปไปดูกัน ก็นี่นะอันนี้ก็กำลังไล่ทำแท่นเครื่องอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูที่คัสซีเจ็ดร้อยดีกว่า คัสซีที่มากับหัวเก๋งนี่นะที่มากับชุดหัวเก๋งนี้นะครับ ว่ามันเป็นคานหน้าถุงลมมาแล้วทำไมมันถึงใช้ไม่ได้นะ ก็แบบนี้เลย นี่นะ นี่ มันจะเป็นถุงลมมาแบบนี้เลย มันจะไม่มีแหนบมานะหูแหนบหน้าก็ไม่มีนะ แล้วทีนี้ เครื่อง เครื่องมันก็จะนั่งอยู่นี้ด้านหลัง อันนี้อันนี้คือแท่นเครื่องหลัง นี่แท่นเครื่องหลังนะ มันก็จะใช้ไม่ได้ มันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่กับแหนบเนี่ย แท่นเครื่องมันจะโอบมาด้านนอกแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่มันจะโอบมาข้างนอกพอเราใส่แหนบแหนบมันผ่านี่หูแหนบมันอยู่ตรงนี้เลย แล้วแหนบมันผ่าไปนี่พอเวลามันกระแทกมันก็กระแทกตัวนี้นี่เห็นไหม มันจะไม่ได้ พอมันไม่ได้ปุ๊บ แท่นหลังทีนี้เราจะต้อง เอ่อแล้วแต่ร้านนะถ้าร้านเขาจัดมาให้ก็ไม่ต้องซื้อแต่ถ้าร้านไม่จัดมาให้เราก็ต้องซื้อเพิ่มนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอย่างที่ผมใส่ไปคันนี้นะ อันนี้ดีนะผมเก็บไว้นะผมเก็บไว้ นี่ข้างหลัง ข้างหลังมันจะต้องอยู่ด้านในแบบนี้เลยเป็นโครงแบบนี้ นี่ก็ช่างกำลังทำอยู่ นี่ ดีนะผมมีเก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าเอ่อเจ้าของเขาจะไปตามเอาที่ร้านแล้วเดี๋ยวก็มาคืนผมแล้วกัน เขาจะได้ไวหน่อย เห็นไหมมันจะอยู่ด้านใน แล้วแหนบมันจะอยู่ข้างนอกแบบนี้นี่มันก็จะไม่มันก็จะไม่ติดเวลามันกระแทกมันก็ไม่โดน อันนู้นมันโอบอยู่ข้างนอกนี่นะ แปะโค้งไปอย่างนี้ แหนบกระแทกติดแน่นอนเพราะว่าผมเคยใส่แล้วติด ถึงจะบากเว้ายังไงก็ติด นี่นะเป็นเกร็ดความรู้เลย ไปซื้อหัวเก๋ง มา ก็ดูมาให้ดีหน่อยนะดูมาให้ดีนิดนึง ฝากไว้นิดนึงนะ จะประมาณนี้เลย นี่แท่นเครื่องหลังจะต้องใช้ถ้าไปซื้ออ่าเป็นคานหน้าถุงลมมาแบบคันนี้ แล้วก็ อ่า หูยึดกระบอกยกหัวด้านล่างเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้มันใส่ไม่ได้เลย มันจะต้องเอาเป็นหูที่มันแยกต่างหากมาด้วยชุดนี้ก็ต้องมีมา หูที่แยกต่างหากมานะ ซื้อหลายอย่างอยู่นะผมบอกเลยนะ เออดูมาให้ดีก็แล้วกันนะครับ ดูมาให้ดีก็แล้วกัน นะฮะก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ทำคลิปให้ดู ว่ามันต้องใช้อะไรนะเผื่อลูกค้าจะได้เป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางอันนี้ก็ไล่กำลังจะใส่เฟรมหน้าแล้ววันนี้เข้าสู่วันที่สองนะ การทำงานผมนะ ไม่ได้เป็นวันที่นะ ไม่ได้เป็นวันที่ของของเดือนนะ สองวันแล้วที่ทำงานมานะคือวันนี้นะ ก็ที่สระแก้วเดี๋ยวรอชมนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางเผื่อใครจะไปซื้อหัวจะได้บอกทางร้านถูกว่าต้องจัดอะไรบ้างนะครับ แผ่นเครื่องหลังจัดแน่นอน แผ่นเครื่องอุ้มเครื่องหลังนี่จัดแน่นอน แล้วก็ หูยึดกระบอกยกหัวเก๋ง ก็จะต้องจัดมาใหม่ไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นนี้ใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้นะครับฝากไว้นิดนึง นะฮะ ก็เอาไว้เป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม